สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หมอการหมอยาสมุนไพรไทยนะคะ วันนี้หมอการก็จะมานำเสนอนะคะ เกี่ยวกับฟักทองค่ะนะคะ ฟักทองชื่อท้องถิ่นนะคะ ทางภาคใต้ค่ะ เขาก็จะเรียกว่าน้ำเต้านะคะ ภาคใต้นะคะ แล้วก็ภาคเหนือเขาก็จะเรียกว่ามะฟักแก้วค่ะ ภาคเหนือเนาะ แล้วก็จังหวัดเลยนะคะ จังหวัดเลยก็จะเรียกว่ามะ มะน้ำแก้วค่ะ ทางจังหวัดเลยค่ะ แล้วก็ทาง ทางภาคอีสานนะคะ ทางบ้านหมอการเพิ่นจะเอิ้นว่าหมากอึค่ะ หมากอึเนาะค่ะ หมากอึ ลักษณะของพืชนะคะ ลักษณะของพืชเป็นไม้ล้มลุกนะคะ ที่มีเถายาวแล้วก็เลื้อยไปตามพื้นดินนะคะ มีขนาดยาวที่ข้อนะคะ ใบก็จะสีเขียวมีหยักห้าหยักนะคะ ผิวใบนะคะ จับดูก็จะรู้สึกว่ามันสักๆค่ะ ค่ะ ที่เราจับดูนะคะ มันจะสักๆตามมือเรานะคะ แล้วก็จะมีดอกสีเหลืองค่ะ ดอกสีเหลืองนะคะ รูปกระดึกกระดิ่งนะคะ รูปกระดิ่งนะคะ ดอกของเขาจะคล้ายๆรูปของกระดิ่งนะคะ ผลมีลักษณะใหญ่ค่ะ ลักษณะกลมนะคะ แบนนะคะ ผิวของเขาก็จะเป็นขรุขระนะคะ เป็นพลูค่ะ เป็นพลูนี่ค่ะ เป็นร่องๆนี่ค่ะ เป็นพลูนะคะ ลักษณะเป็นพลู เนื้อข้างในจะสีเหลืองนะคะ จะสีเหลืองนี่ค่ะ เนื้อข้างในของเขานะคะ จะสีเหลืองอมส้มนะคะ และเหลืองอมเขียวนะคะ อันนี้ก็ น่าจะเหลืองอม อมเขียวค่ะ นะคะ อมเขียวเม็ดนะคะ เม็ดของเขาก็จะเป็นแบนๆนะคะ เม็ดของเขาเดี๋ยวหมอการให้ดูนะคะ เม็ดของเขาก็จะเป็นแบนๆลักษณะนี้นะคะ ลักษณะนี้ค่ะ ลักษณะแบนๆนะคะ นี่คือเม็ดของฟักทองค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ลักษณะของเขาก็คือจะเม็ด แบนๆนะคะ เม็ดของเขาจะเป็น เม็ดแบนๆนะคะ มีจำนวนมากนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะเป็น เขาก็จะอยู่อย่างนี้ค่ะ เป็นหุ้มอยู่อย่างนี้นะคะ มีหุ้มข้างในนี่ค่ะ มีหุ้มอยู่ข้างในนะคะ ลักษณะของเขานะคะ ส่วนที่ใช้ทำยานะคะ ส่วนที่ใช้ทำยา ก็เป็นเม็ดแก่ค่ะ คือตัวนี้แหละค่ะนะคะ ที่เป็นเม็ดแก่นะคะ สรรพคุณ รสและสรรพคุณทางยาไทยนะคะ รสมันนะคะ ไม่มีระบุในสรรพคุณของยาไทยนะคะ แต่นะคะ มีในระบุในยาจีนนะคะ ใช้เป็นยาถ่ายนะคะ ใช้เป็นยาถ่ายพยาธินะคะ วิธีใช้นะคะ วิธีใช้ ใช้เม็ดฟักทองนะคะ ใช้เม็ดฟักทองถ่ายพยาธิลำไส้นะคะ เหมาะกับการถ่ายพยาธิตัวตืดนะคะโดยใช้เม็ดฟักทองประมาณนะคะประมาณหกสิบกรัมนี่ค่ะใช้เม็ดตัวนี้นะคะ ประมาณหกสิบกรัม ทุบให้แตกนะคะทุบให้แตก ผสมกับน้ำตาลนะคะและนมนะคะหรือน้ำตาลที่เติมลงไป จนได้ปริมาณนะคะ ห้าร้อยมิลลิ มิลลิลิตรนะคะ แบ่งเป็น แบ่งรับประทานนะคะสามครั้งนะคะ ห่างกันนะคะประมาณสองชั่วโมงนะคะหลังจากนั้นให้ หลังจากให้ยาแล้วนะคะประมาณสองชั่วโมงก็ให้รับประทานน้ำมันละหุ่งนะคะให้ระบายตามไปด้วยค่ะ ให้ระบายตามไปด้วยนะคะคือเราดื่มดื่มเอ่อเม็ดฟักทองไปแล้วเนี่ยค่ะ หลังจากนั้นสองชั่วโมงเพื่อจะให้ ระบบขับถ่ายเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะเราก็ดื่มน้ำมันละหุ่งตามไปด้วยค่ะก็จะเกิดเอ่อ ก็จะเกิดประสิทธิภาพนะคะได้ดียิ่งขึ้นไปนะคะตอนหมอการยังยังเป็นเด็กน้อยนะคะตอนหมอการก็ยังเป็นเด็กน้อยเนาะ ตอนนั้นเป็นเด็กน้อยก็คือเวลาเฮาไปไร่ไปนานะคะ บัดนี้เวลาเฮาแกงหน่อไม้บ่มีบ่มียานางเนาะบ่มียานางหมอการก็ แม่เพิ่นก็จะบอกว่าให้ไปเก็บใบบักอึเนาะค่ะทางบ้านทางบ้านหมอการจะ <laughs> ทางบ้านหมอการจะเอิ้นว่าบักอึเด้อค่ะจะเอิ้นว่าบักอึเนาะบัดที่นี่ เพิ่นก็สิให้หมอการไปเก็บเอาใบบักอึเนี่ยค่ะเอามายี่ๆค่ะเอามายองบ้านเฮาเอิ้นเอามายองนะคะเอามายองแล้วก็ปั้นเอาน้ำมันเนาะกรองเอาน้ำมันไปแกงกับหน่อไม้ค่ะไปแกงกับหน่อไม้อันแทนใบยานางนะคะยามเฮาบ่มีใบยานางเฮาก็ใส่ใบบักอึแทนค่ะ เวลาเฮาไปแกงหน่อไม้นะคะหรือว่าเฮาไปแกง ผักขี้เหล็กเนาะค่ะที่ใส่ยานางเนาะเฮาก็ต้องใส่อัน เฮาบ่มียานางเฮาก็เลยต้องเอาใบบักอึนี่ค่ะมามา มายองแกงแทนนะคะ นอกจากที่เฮาเอามาแกงหน่อไม้ได้แล้วเนาะค่ะยอดเพิ่นก็เฮาเอามาลวกก็ได้นะคะเอามาลวกหรือว่าเอาเฮาเอามาแกงใส่หน่อไม้ได้อีกนำค่ะ เอาเป็นผักเนาะค่ะมาแกงใส่หน่อไม้แล้วก็ไปลวกกับป่นกับแจ่วกินก็ได้นะคะแล้วก็นอกจากเฮาสิเอามาเป็นแกง เปอะได้อีกนะคะ นอกจากใส่ไปทางยาเม็ดเพิ่นใส่ไปทางยาเสร็จแล้วก็ อันเนื้อของเพิ่นนี่ค่ะเนื้อฟักทองนี่ค่ะ อันทางบ้านเฮากะถ้าอยู่ไร่อยู่นาเฮาก็สิเอาเป็นนึ่งเนาะค่ะเอาเป็นนึ่งบัดทีนี้ก็ นึ่งเสร็จแล้วเราก็ขูดมะพร้าวใส่เนาะค่ะเราก็มาโรยโรยน้ำตาลนะก็แซ่บคือกันเนาะค่ะกินร้อนๆเนาะแล้วก็ อันบางคนเพิ่นก็ไปบวชเนาะค่ะบวชฟักทองนะคะเพิ่นก็สิใส่กะทิใส่หยังค่ะใส่กะทิแล้วก็เพิ่นก็เอามาบวชนะคะใส่น้ำตาลก็เป็นขนมฟักทองคือกันแล้วก็ไปเฮ็ดฟักทองสังขยาอีกนะคะเพิ่นก็เอามาตักเอาอัน เม็ดด้านในออกนะคะแล้วเพิ่นก็เทอัน อันส่วนผสมลงไปเอาไปนึ่งก็กลายเป็นสังขยาฟักทองค่ะ นอกจากเราเอามาเฮ็ดเทิง ยาได้ได้นำมาเป็นอาหารได้นำมาเป็นของหวานก็ได้พร้อมนะคะแล้วก็เอาไป แปรรูปค่ะเอาไปแปรรูปก็คือ อันเอาไปฝานเป็นแว่นเป็นแว่นเนาะค่ะแล้วเราก็เอาไปตากแดดแล้วเพิ่นก็เอามาทอดค่ะเอามาทอดเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นอันฟักทองกรอบก็ได้อีกนำค่ะ หลายหลายหลายเมนูหลายอย่างเนาะค่ะที่เพิ่นดัดแปลงนะคะไปเป็นอาหารหรือว่าจะเอาไปเป็นบัวลอยนะคะบัวลอยฟักทองก็ได้คือกันนะคะหลายหลายเมนูที่เพิ่นเอ่อสรรหามาเนาะค่ะดัดแปลงนะคะประยุกต์เนาะค่ะ ฟักทองนี่ก็ปลูกง่ายเนาะค่ะปลูกง่ายปลูกง่ายแล้วก็ เก็บอันลูกมันกินได้ได้โดนเนาะค่ะเนาะ มันบ่เน่าบ่เสียง่ายนะคะฟักทองนี่เนาะ บัดนี้ก็หมอการก็ขอบคุณหลายๆนะคะที่อันมาติดตามรับชมรับฟังนะคะมิตรทั้งไกลทั้งไกลนะคะขอให้ทุกคนที่ติดตามหมอการก็มีสุขภาพแข็งแข็งแรงนะคะร่ำรวยสวยทุกคนนะคะร่ำรวยสวยๆทุกคนนะคะขอให้พระคุ้มครองนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงนะคะขึ้นรถลงเรือไปเหนือไปใต้ปลอดภัยเด้อสุขุทุกคนนะคะหมอการก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะแล้วหมอการก็จะนำเสนอนะคะในคลิปต่อๆไป อ่าก็จะหานะคะสมุนไพรมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะคะขอบคุณหลายๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจให้หมอการเนี่ยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ